แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 5 กันยายน 2567 มาอัปเดตตารางการโอนเงินสำหรับผู้สูงอายุ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุ เดือนกันยายน 2567 โอนเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ โอนเงิน 3 วันรวดนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนกันยายน 2567 โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ 11 12 13 กันยายน 2567 นะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ประจำปีงบประมาณ 2567 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือน ตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน 67 นะคะ โดยโอนวันแรกในวันที่ 11 กันยายน 2567 สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 โอนวันที่ 12 กันยายน 2567 สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคม 2501 และโอนวันสุดท้าย 13 กันยายน 2567 สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2502 ถึง 31 สิงหาคม 2507 สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ได้ทำการยืนยันตัวตนหรือ KYC แล้วนะคะ ภายในวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาก็จะได้รับการโอนเงินผ่าน 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 บัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น ตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นสำหรับผู้ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ เฉพาะกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง และหรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้นะคะ หรือหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่นสำหรับผู้ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีพิการ ป่วย ติดเตียง และหรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ ในกรณีไม่มีบัญชีตามข้อ 1 นะคะ ก็จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์ โดยจะต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 5 กันยายน 2567 ซึ่งก็คือวันนี้นะคะ อัปเดตตารางการโอนเงินสงเคราะห์เพื่อยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนกันยายน 2567 โดยจะโอนเป็นรอบสุดท้ายรอบที่ 3 แล้วนะคะ โอน 11 12 13 กันยายน 2567